ถ้าดูจากไทม์ไลน์การเมืองก่อนที่จะถึงวันโหวตนายกในวันศุกร์นี้ตอนแรกทางแกนนำของพรรคเพื่อไทยอย่างคุณภูมิธรรมเวชยชัยพูดเอาไว้ชัดเจนนะครับว่าวันนี้เนี่ย2 สิงหาคมน่าจะมีการนัด8พรรคร่วมมาประชุมหารือกันเกี่ยวกับประเด็นแคนดิเดตนายกแต่ปรากฏว่าไปถามบรรดาพรรคร่วมโดยเฉพาะก้าวไกล
ค่ะ
บอกว่าเอ๊ะทำไมตลอดเมื่อวานนี้ยังไม่มีการติดต่อมาเลย
อืม
ทำไมยังไม่นัดประชุมกันสักทีจนกระทั่งล่าสุดผู้สื่อข่าวก็เลยต้องเช็คไปยังคุณภูมิธรรมเวชยชัยอีกครั้งหนึ่งว่าตกลงยังไงกันแน่คุณภูมิธรรมบอกอย่างนี้ฮะท่านผู้ชมบอกว่ายังคงอยู่ในกระบวนการนัดหมายทางผู้ประสานงานยังไม่ได้แจ้งมาให้ทราบจึงยังไม่รู้ว่า8พรรคจะประชุมกันวันไหนหากทราบแล้วจะมีการแจ้งให้สื่อทราบต่อไปเพราะฉะนั้นจนถึงช่วงค่ำๆวันนี้ยังคงไม่ได้มีการนัดหมายกันแต่อย่างใดแต่พอไปดูการให้สัมภาษณ์ของคุณภูมิธรรมก่อนหน้าวันที่31กรกฎาคมคุณภูมิธรรมพูดชัดเจนนะฮะว่าได้นัด8พรรคมีการประชุมกันในช่วงประมาณนี้แหละฮะ2 สิงหาคมแต่เมื่อวานนี้พอไปถามแกนนำพรรคก้าวไกลออกมายืนยันว่าเพื่อไทยยังไม่ได้แจ้งกำหนดการไปยังพรรคก้าวไกลอย่างเป็นทางการทราบผ่านสื่อเท่านั้นเองจนกระทั่งนักข่าวก็เลยต้องไปเช็คกับคุณภูมิธรรมและล่าสุดก็ออกมาระบุนั่นเองนะครับว่ายังไม่ได้มีการนัดประชุม8พรรคอย่างเป็นทางการครับ
ค่ะ นอกจากถามเรื่องประเด็นเรื่องของการประชุม8พรรคแล้วก็ถามเรื่องของการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกเป็นชื่อคุณเศรษฐาด้วยเมื่อวานนี้นักข่าวไปถามคนนี้จากเพื่อไทยคุณสุทินคลังแสงสสบัญชีรายชื่อของพรรคเนี่ยนะคะโดยคุณสุทินก็พูดถึงประเด็นนี้โดยเฉพาะอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนบอกเลยว่ามีความเห็นจากสวบางส่วนที่บอกว่าอยากให้คุณเศรษฐาเนี่ยแสดงวิสัยทัศน์ก่อนที่จะมีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคุณสุทินบอกว่าประเด็นนี้อยู่ที่ว่าประธานสภาท้ายที่สุดจะอนุญาตหรือเปล่านะคะหากสมาชิกอยากให้แคนดิเดตแสดงวิสัยทัศน์แต่ว่าตามข้อบังคับประชุมสภาไม่ได้มีกำหนดเอาไว้ว่าต้องแสดงวิสัยทัศน์และตัวคุณเศรษฐาเองเนี่ยทางด้านของคุณสุทินบอกว่ามีความแตกต่างจากแคนดิเดตคนอื่นเพราะว่าไม่ได้เป็นสสในวันโหวตอาจจะไม่ได้อยู่ในสภาการจะให้คุณเศรษฐาแสดงวิสัยทัศน์ก็ต้องขึ้นอยู่กับประธานรัฐสภาว่าจะดำเนินการยังไงแล้วก็มั่นใจว่าหากต้องแสดงวิสัยทัศน์คุณสุทินใช้คำนี้เลยว่าคุณเศรษฐาจะสามารถทำได้ดีถามคุณสุทินต่ออีกค่ะคุณผู้ชมว่ามองยังไงกับดีลการจัดตั้งรัฐบาลที่มันออกมาตอนนี้โอ้โหพูดถึงกันเยอะเลยคุณสุทินบอกว่าไม่ได้อยู่ในทีมเจรจาไม่ทราบเรื่องการดีลแต่จากการถามความคืบหน้าของทีมเจรจาทราบเพียงแบบนี้ว่าทุกอย่างจะจบลงด้วยดีภายใต้ข้อจำกัดที่แต่ละฝ่ายมีไม่ว่าจะเป็นสสสวที่ต่างแสดงท่าทีของตัวเองออกมาแล้วคุณสุทินยังบอกกับนักข่าวอีกว่ามั่นใจนะคะว่าพรรคเพื่อไทยจะประสานทุกอย่างได้ดีที่สุดภายใต้ข้อจำกัดที่มีและสามารถเดินหน้าประเทศต่อไปได้ค่ะ